4นะวันนี้ก็เอามา อุปกรณ์เครื่องมือตัวใหม่มาให้ดูนะครับ เป็น สว่าน เจาะปูน นะครับ ไร้สายของ tanzu เจ้าประจำที่ผม ซื้อมาใช้ตลอดนะครับ ตัวนี้ เซตนี้จะเป็นเซตที่ไม่มี แบตเตอรี่นะครับจะเป็น ตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็จะมีแท่นชาร์จนะครับแค่นั้นแท่นชาร์จผม ไม่ได้เอาไว้ข้างใน ส่วนมากก็จะไว้บ้าน เรามาดู นะครับอุปกรณ์ที่จะได้มา 1 ตัวเครื่อง มือจับ แท่งวัดระยะ จะแยกให้ดูง่ายๆนะครับ ชุดแปลง ที่ ไม่จำเป็นสำหรับผม ตัวนี้ก็เอาไว้จับน็อต เจาะได้ ตัวนี้ก็โอเค อาจจะมีโอกาสได้ใช้เดี๋ยวจะประกอบไว้อยู่ แล้วก็ตัวนี้ เขาเรียกดอกเจาะคาร์บายอะไรไม่รู้ นะอันนี้ก็ไม่เคยใช้ ตัวนี้จะเป็นดอกเจาะปูน นะครับ จะมีขนาด 6 มิล ความยาว150 มิลนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไล่ตามลำดับให้ดู 8 มิลนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่12 10 14 มิลนะครับ แล้วก็14 มิลความยาว103อ๋อไม่ใช่350 มิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สั้นลงมาหน่อย อันนี้ไม่ใช่นะ อันตัวนี้เป็น โอ้แกะยากอยู่นะแน่นหนาดี เป็นหัวกระแทก แหลม14 มิล ความยาว230 มิลนะครับ วันนี้จะไม่ได้เจาะให้ดูนะครับพอดีไม่มีงานทำ ตัวนี้ เฟิร์ส ชิลเซล ใช้เซล ไม่รู้อ่านไม่ถูก จะเป็นด้ามแบบนี้ นะครับ เอาไว้สกัดปูนนะครับ ตัวนี้ก็ ความยาว230เท่ากัน ก็จะมีประมาณนี้ ฟังก์ชันที่มี เจาะนะครับ มีเจาะ กระแทก แล้วก็กระแทกอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เพิ่งไปออกงานมา เพิ่งได้เจาะปูนไป2ตัว แบตเตอรี่ใช้แบบมากิต้า มี ปรับซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลังนะครับ ค่อนข้างนิ่มแต่ว่าน้ำหนัก ค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวจะทำรีวิวเจาะ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิป